ทำยังไงให้ผู้ชายโหยหาคุณนะคะ คุณต้องรู้จักคำว่า feminine energy คือเรียกง่ายๆก็คือพลังหญิงนั่นแหละ รู้ไหมคะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมี feminine energy อยู่ตัวเองนะคะ มันคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนน่ะไม่มีนะ มันคือความสดใสร่าเริง มันคือสิ่งต่างๆ ที่มันอยู่ในตัวของผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ การทำให้เขายิ้มได้ การทำชีวิตเขาให้มันมีสีสัน แต่เชื่อไหมฟ้ารู้ว่าผู้หญิงทุกคนนะที่อายุ 30 ขึ้นไปเนี่ย feminine energy ของเราหรือว่าอารมณ์ที่ดีสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นพลังที่มันแบบจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมันจะลดลง เนื่องจากว่าไอ้น้องฮอร์โมนรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรนะมันจะ drop ลงค่ะ วันนี้นะคะฟ้ามีตัวช่วยก็คือ Passion Plus ค่ะ เป็น Product ของฟ้าเองนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าจะช่วยให้ Feminine Energy ของทุกคนเนี่ยกลับมา เนื่องจากว่าเขาจะไปปรับสมดุลน้องฮอร์โมนของคุณ ให้มันกลับมาสู่สภาพปกตินะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับรวมถึงผิวพรรณแล้วก็รวมทั้งเรื่อง sexual ด้วย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ แล้วก็ที่ฟ้าพูดมาเนี่ยมันทำให้ชีวิตรักของคุณ แล้วก็ทำให้เขาโหยหาคุณได้ยังไง ก็เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ เมื่อคุณแก้ที่ต้นเหตุแล้วนะคะ เมื่อคุณมีอารมณ์ที่ดีแล้ว มีอารมณ์ที่สดใสนะคะ แน่นอนว่าชีวิตรักของคุณนะคะ ก็ต้องดีตามแน่นอนค่ะ